นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ถ้าหากได้มาเจอนะคะ คุณจะเจอคนที่คู่ควรกับคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ คุณจะเจอคนที่มองตาแล้วรู้ใจนะคะ ดูซิว่าพลังงานของคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ คนที่จะเข้ามาเป็นอย่างไร เรามาดูไปด้วยกันเนาะนะคะ นี่คือพลังงานของคุณไม่ต้องหลีกเลี่ยงค่ะนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ขอดูพลังงานของคนที่จะมาเป็นตัวจริงของคุณนะคะ ขอดูไพ่ว้าว เอาขนลุกมากนะสี่ไม้นะไพ่พลังงานธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือท่านใดก็ได้พลังงานใดก็ได้นะ คุณสองคนมีเคมีตรงกัน คุณสองคนนี่ทำงานด้วยกันทั้งคู่นะคะวัยไล่เลี่ยกัน หรือต่างวัยได้ไหมได้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มากกว่า 15 ปีขึ้นไปหรือน้อยกว่า 15 ปีนะคะ แต่มองตาแล้วรู้ใจ มีเคมีตรงกัน มีศีลเสมอกัน มี energy ยังมีความรู้สึกว่านะคลิกค่ะ คลิกคงไม่ต้องบอกว่าคลิกคืออย่างนะจ๊ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะ คุณเจอคนที่มีเคมีตรงกันโคตรใช่ค่ะนะคะ ใบแรกขึ้นมานะคะ ช่วยกันสร้างช่วยกันทำช่วยกันหาช่วยกันทำมาหากินว่าสั้นนะจ๊ะ ขอดูไพ่ใบต่อไปนะจ๊ะ ว้าวนะคะ เป็นธาตุใดอีกว้าวเก้าเหรียญ เลิศหรูดูแพงเก้าเหรียญทั้งชายและหญิงเสน่ห์แรงจะเต็มนะคะทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองสร้างธุรกิจของตัวเองหรือเติบโตด้วยธุรกิจของตัวเองธาตุดินพฤษภกันย์มังกรหรือธาตุอื่นก็ได้จ้ะนะคะ แต่เป็นคนหาเงินเก่ง เป็นคนใจเย็นเป็นคนรักเงินนะคะ รักคนที่มีคล้ายๆกันนั่นเองนะจ๊ะว้าวสุดยอดนะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบแล้วกันนะคะ โอ้ my god นะคะไพ่ใบโอ้โหคงไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ love สิคะจะอยู่ทำไมล่ะคะ คุณสองคนเป็นโชคชะตานำพาให้มาเจอกัน มองตาแล้วรู้ใจพ่อบ่ค่ะนะคะโอ้โหสุดยอดนะคะเอาขออีกหนึ่งใบนะคะขออีกหนึ่งใบ ไพ่ใบนี้ Page of Swords ธาตุลมไม่ถึงตุลกุมนะ เป็นคนที่อาจจะมีความรู้สึกเอาแต่ใจนิดๆ ชอบให้แฟนเอาใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายนะคะ แต่บอกหน่อยนะคะ ใครบ้างไม่ชอบให้แฟนเอาใจว่าสั้นนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย มาขออีกหนึ่งใบแล้วกัน <laughs> ว้าวนะคะไพ่ใบนี้ The World วันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ได้ คนถิ่นแดนไกล คนต่างชาติ คนต่างภาษา คนที่ชอบทำงานบนโลกโซเชียล คนที่ทำงานต่างถิ่นต่างแดนเลยก็ได้ หรือเป็นคนที่ ชอบเรียนรู้กับสื่อออนไลน์ต่างๆ เป็นไปได้ แต่เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ รักใครรักจริงนะคะ คนนี้เป็นคนวันเสาร์ได้นะคะ แต่ถ้าได้รักใครแล้วนะบอกเลยสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยค่ะคำว่ารักนี่จะไม่ห่างจากสายตาเลยนะคะ คุณเจอคนที่นะเคมีตรงกันแล้วก็เป็นคนที่ศีลเสมอกัน เป็นคนที่มีความรู้สึกมองตาแล้วรู้ใจค่ะ โชคดีค่ะ ใครมาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ คุณได้เจอคนที่ใช่นั่นละเองค่ะ นี่คือพลังงานของไพ่ยิปซีดึงดูดให้คุณมาเห็นคลิปนี้ค่ะ โชคดีค่ะ